ไม่คิดจะงัดกับใครหรอก รักตัวกลัวตาย ไม่สู้คน แต่ถ้าจนตอกก็ได้หมดนะ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกน้อยเล่นน้ำอย่างมีความสุข จุกกู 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 สวยสวยเผ็ดเผ็ดยามเย็นๆเลยครับ สวยเผ็ดร้อนยามเย็นๆเลยครับ สองร้อยบาทจัดไปครับ เก็บตกสวยสวยยามเย็นๆครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาทครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ รายการที่หนึ่งครับ หล่อโบราณนั่งฐานบัวครับ รายการที่สองครับเป็นพระพุทธแกะครับ หลังพระแม่นางกวักครับ นั่งหมูป่าครับ แกะเก่าครับ ไม่ทราบว่าเป็นกระดูกหรืองาครับ สองร้อยบาทก็เสียวได้ครับ รายการที่สามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จขาโต๊ะครับ เนื้อสวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณน่าจะเป็นรุ่นปืนแตกครับ เสียนบาทครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่หกครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ารักน่าบูชาครับ สองร้อยบาทก็สอยลงมาได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จปกโพครับ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมครับ สวยสวยคมคมครับ น่าจะเป็นเนื้อผงน้ำมันครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จเกศบัวตูมครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ เจ้าของเจ้าของเดิมน่าจะฝนครับ ฝนทำยาครับด้านหลังครับ ผ่านศึกสงครามมาอย่างเนิ่นนานครับ เก่าเก่าครับ เก่าเก่าสวยๆอย่างนี้ไม่รักได้ไงครับ สองร้อยบาทผ่านตลอดสายครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระมเหสวนครับ เนื้อโลหะเก่าครับ สวนหน้าสวนหลังครับ รายการที่สิบครับเป็นพระกิ่งครับ ใต้ฐานต่อโค้ดรูประฆังธรรมจักรครับ กิ่งหล่อโบราณเก่าครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระกิ่งครับ หล่อโบราณด้านหลัง ต่อโค้ดรูปกงจักรครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับน่าจะเป็นหลวงปู่ดูครับ วัดสแกครับ กิ่งหล่อโบราณครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นตะกรุดหนังเสือครับ หนังเสือมหาอำนาจครับหรือจะเป็นหน้าผากเสือครับ เก่าๆเลยครับกรอบแตกลายงาเลยครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ สวยจนต้องเหลียวหลังครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบใหญ่ครับ คดคดงองอเลยครับดูแล้วคลาสสิกครับ มีสององค์ครับองค์ที่สองครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณครับ สวยๆน่ารักเลยครับ น่ารักน่าบูชาครับ รายการที่สิบสามครับเป็นปิดตาครับ หล่อโบราณครับ เสียนแหลมครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ มีสององค์ครับ หล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับหลังยันยุ่งครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระกิ่งครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับน่าจะเป็นพระกิ่งประภามณฑลครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับหล่อโบราณเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นล็อกเก็ตกรมหลวงชุมพรครับเขตอุดมศักดิ์ครับ ล็อกเก็ตสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ปั๊มเตารีดเนื้อโลหะครับ มีสามองค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ องค์ที่สามครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระปิดตาครับ สวยๆเก่าๆเลยครับพุทธศิลป์งดงามครับ อลังการงานสร้างเลยครับ ปิดหน้าปิดหลังครับปิดทวารทั้งเก้าครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญจิกโก หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ จังหวัดนครปฐมครับปีสองพันห้าร้อยหกครับ หลังพัดยศครับเหรียญเก่าๆค่ำๆเลยครับ น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระหูยานครับ หูยานลพบุรีครับเนื้อชินตะกั่วครับหลังลายผ้าครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระปิดตาครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ สวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ ออกเนื้อสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับน่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างครับ ที่ระลึกปลอดภัยครับ เนื้ออัลปาก้าครับหลังยันครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระชัยวัฒน์ครับ หล่อโบราณเนื้อชินเก่าครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษครับ เนื้อชินตะกั่วหลังยันครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามสิบครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาเนื้อดินเก่าครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ พิมพ์นิยมฐานเตี้ยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ สมเด็จเกตชัยโยอกล่องครับหูบายสีครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระเนื้อดินเก่าครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ โลหะเก่าๆเลยครับมีสองเหรียญครับ หล่อๆล่ำๆเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สามสิบหกครับน่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อชินหลังลายผ้าครับ ออกสนิมแดงเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับ เป็นพระเก่าครับ น่าจะเป็นพระอุปคุตครับ มหาโชคมหาลาภครับเนื้อออกชินเงินเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปครับเนื้อเปียกทองคำครับ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ พระซุ้มกอเนื้อดินเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อคล้ายครับ เหรียญเปียกทองคำครับสองสี่แปดสองครับ หลังยันห้าครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินแปะยิ้มครับ ยิ้มแก้มปิเลยครับยิ้มหวานครับ สองร้อยบาทก็บูชาได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาเลยครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าค่ำๆเลยครับ สองร้อยบาทไม่โดนได้ไงครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สี่สิบห้าครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินครับ เลี่ยมกรอบเก่าเดิมๆเลยครับ กรอบสมัยโบราณครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับจังหวัดนครปฐมครับ รายการที่สี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อเก่าเก่าแห้งๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับด้านหลังโรยแร่ครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับเก่าๆมันๆเลยครับ น่ารักน่าบูชาครับมีสององค์ครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบแปดครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับเปียกทองคำครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเก้าครับ เป็นพระล่วงครับ เนื้อปลาหลอดหรือเปล่าครับพระล่วงหลังลางปืนครับ สวยสวยคมคมเลยครับ มันมันเลยครับ องค์สุดท้ายครับเป็นตะกรุดครับตองสามครับ เก่าๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมครับตะกรุด ตองสามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับที่พระเครื่องมหาชนครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆราคาเบาๆครับยามเย็นๆครับ ถูกเหมือนได้เปล่าครับราคามิตรภาพครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับแต่รัก หมดใจครับ ขอบคุณครับ